สวัสดีค่ะประชาชนนะคะในมันเล่นเกม Sakura Simulator นะคะ วันนี้เราจะมาทำสอนทำผมใหม่ของตัวเองนั่นเองไปเริ่มกันเลย อ่ะ เดี๋ยวมาแรกเลยโอ้เราต้องเป็นลินจามใช่ หรือว่าอะไร อ๋อต้องแต่งชุดเป็นชุดแต่งงานก็ถึงจะได้เราจำได้เราจำได้เราจำได้ อย่าพูดเยอะไปถึงตัวเองนะคะตัวเองค่ะ อืมมาเลือกชุดแต่งงานก่อนนะคะมันอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย เอาไปซ่อนที่ไหนละเออไม่เจอเลย สงสัย แก่แล้วมัน นี่ไง ไปบับเบลก่อนนะคะไปบัมบอยไม่ใช่บัมเบลนี่ นี่ดีนะคะที่บอยนะคะ มันกลายเป็นลินจาแล้วต้อง จับ จับมือยังไงวะอ๋อ โอเคแล้วก็ เออแล้วทำยังไง อะ ตัวเราอยู่ไหนนะ ปล่อยมือจะเข้าไป <laughs> วิได้ผู้หญิงสองคนมาแล้วนะทุกคน เอิม เราก็จะทำการ ยกฝาแฝดมาเลยจ้า แล้วก็เปลี่ยนชุดให้มันกลายเป็นเอรี่ก่อนนะเอเรียล โอ้ เปลี่ยนผิดเปลี่ยนผิดอืม อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ อือหือ เออนี่แล้วก็ทำยังไงหรอ ต้องเอาผมมันทำยังไงแป๊บนะ ไปดูวิธีเขาทำก่อน โอเคนะทุกคนก็ทำผมเสร็จ เรียบร้อยแล้ว นะคือ ดู ว้าว ว้าว ดาซาซาซี่สวยมาก ดูดี อืม เราจะเอาไปให้คนรอบกลาลาลานเราดูนะ เป็นไง ว้าว เราอ่านว่า ว้าว it's Thailand เก๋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  มันจะพูดเหมือนกันไหม โอ้โห พูดไม่เหมือนกันนะครับ มาบอกว่าไม่สวยเลยเก๋เก๋เก๋อืม เออเป็นไงพูดจะเหมือนกันกับตำรวจคน อืม มันพูดว่าอี ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยหมดดีเลยเนาะอืม อืมไหนดูคำพูดนี้นี่ดูสิไหมบอกผู้สมบัติบิมอนมันผู้หญิงมันใบมอมันเหรอ เย้กลับบ้านไปจะชัดจอเลย ส่วนผู้ชายพูดว่า เออขอโทษก็ไม่ได้รู้เนาะผู้หญิงคนนี้มาโชว์เองแถมยังมีแจ็คพอตด้วยเออพูดมายาวเกิน ไหนๆก็ไหนๆอะปั่นจักรยานเด็ก เออ อะไรเนี่ยเป็นเด็กเหรอ อันนี้สามารถวิ่งเร็ว กว่า กว่า รถคันนั้นได้เลย ออกตัวแล้ว เป็นไง อุ้ยรถเราเร็วกว่า อู้จักรยานเด็กนี่มันเร็ว อุ้ยรีบขับเร็วดี เออรถจะมาแล้ว เออละ คือเราขับไปก่อนเลย I'm sorry sorry bomb I'm sorry sorry bomb I'm sorry sorry bomb So I'm sorry เออ แล้วคือฉันจะแจ้งตำรวจ เอาไปแจ้งตำรวจโอ้ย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  ตำรวจในเกมซากุระสกิลติ้ว เออแต่อย่า อย่าทำแบบนั้นเถอะ เออแต่ผมเราโคตรสวยเลยจะมาบอกวิธีทำการผมพอดีเลยอ่ะ ทั้งสองวิธีเดียวเท่านั้น คลิปหน้าเราจะมาสอบวิธีการทำผมนะ พรุ่งนี้อาจจะว่านิดหน่อยนะทุกคน ถ้าค้าง เออ เป็นไปชอยที่จะสร้าง เบบี้ คือที่เรามาทำคลิปช้าช้ารู้ไหม คือเราอะ ลืมเปิดคลิปแล้วคือไปพูดเหมือนจะอัด เหมือนอัดคลิปเสร็จแล้วเราเราพูดนานมาก พอเราพูดเสร็จแล้วใช่ไหมเราไปดูคลิปวิดีโอ ไปดูคลิปวิดีโอเอ้า มันยังไม่เปิดคลิปทำคลิปเลยคือเราโอ้งงง แล้วก็ต้องมาทำไม่เนี่ย อีอันเนี่ย เออก็คือ ไม่ได้บอกวิธีคือในสมองเรา คือ พูดว่า อุ้ย ต้องมีคนเอาไปทำบ้านแล้วล่ะ แต่มันไม่มีไง โอ้โห ตัวเองเนี่ย เราไม่รู้จริงๆนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอโทษมากๆเลย เพราะว่าตอนนั้นจะ ทำให้มาสวยๆ จัดได้ มีคนดูเยอะๆ ด้วยการ เอาอันนี้ไปทำให้ดูคือมันบ่ได้เอียนเลยว่า เออสงสัยในสมองเรา คิดผิด แล้วล่ะ โอเคนะทุกคนเราจะจบคลิปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับวันนี้ก่อนบ๊ายบายค่ะไว้เจอใหม่กันคลิปหน้านะบาย <laughs> ตลก